สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ คลิปนี้ครับแอดก็จะมาพูดถึงวันสงกรานต์ครับที่ทุกท่านครับก็ต่างมีปืนฉีดน้ำหรืออาวุธเป็นของตัวเองครับ บางท่านครับก็นั่งบนรถกระบะพร้อมกับอาวุธคู่กายครับ บางคนครับก็เปิดกระจกในรถฉีดเอาครับ แต่แค่นั้นมันยังไม่ปลอดภัยจากน้ำไม่พอครับ น้ำกระเด็นเข้ามาในรถเปียกชนเสียหายมันไม่โอเคครับ คนไทยครับเลยคิดค้นนวัตกรรมสิ่งนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งก็มีมานานแล้วครับ ก็ตั้งแต่แอดยังเด็กๆเลยครับนั่นก็คือครับปืนฉีดน้ำหน้ารถครับ นอกจากจะมีความแม่นยำในการฉีดแล้วครับ ผู้หญิงครับยังไม่ต้องเปียกน้ำแบบ 100% อีกด้วยครับ เรียกได้ว่าอยู่ในรถมันได้อย่างกับเปิดโปรนะฮะ ซึ่งคนจีนครับก็ได้รับรู้ครับ แล้วก็มีความสนใจปืนฉีดน้ำหน้ารถของคนไทยเป็นอย่างมากครับ แล้วก็ถามหาซื้อกันใหญ่เลยครับ เพราะนวัตกรรมนี้ครับยังไปไม่ถึงจีนนะครับ คนจีนก็อาจจะต้องมาศึกษาเพื่อเอากลับไปเล่นสงกรานต์บ้านเขาในปีหน้าเลยทีเดียวครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนต่อปืนฉีดน้ำหน้ารถของคนไทยกันครับ แต่ก่อนอื่นครับ ยืดคอกลม oversize สไตล์มินิมอล มีหลากสีให้เลือกสรรชายแท้ใส่ได้ชายเทียมก็ใส่ดี ชายในใส่คือยอดชาย ราคาเพียงชุดละ 139 บาทเท่านั้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยจ้า มากันที่คอมเมนต์ท่านแรกครับ ก็ได้มาโพสต์ภาพนี้ครับ แล้วก็กล่าวว่า เกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้วเร็วๆนี้ อันต่อมาก็ได้มาโพสต์ภาพอีกนะครับ แล้วกล่าวว่า อย่าประมาทศัตรูทุกกรณีคอมเมนต์ต่อมาครับ นี่มันดีจริงๆ ถ้าใครมีลิงก์สินค้ากรุณาส่งมาให้ผมด้วย ผมจะเดินทางไปประเทศไทยในปีหน้าคอมเมนต์ต่อมาครับ ทำไมพวกเขาถึงโจมตีเฉพาะอาวุธของคุณเท่านั้น แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่าสิ่งสำคัญก็คือไม่สามารถโจมตีคนในรถได้คอมเมนต์ต่อมาครับน้ำถูกเก็บไว้ที่ไหนคอมเมนต์ต่อไปครับเศร้ามากฉันมาจากยูนาน และไม่เคยสัมผัสสถานที่ที่มีชีวิตชีวาเช่นนี้มาก่อนคอมเมนต์ต่อมาครับ แนะนำให้ยกเลิกเทศกาลสงกรานต์เพราะฉันอิจฉาคอมเมนต์ต่อมาครับเติมน้ำยาล้างเครื่องสำอางลงไปในน้ำเล็กน้อยสิหน้าสดกันเลยทีเดียวครับคอมเมนต์ต่อไปครับ พี่น้องครับ อันนี้เขาทำเองนะครับ ไม่ต้องไปค้นหาครับ หาซื้อไม่ได้ครับคอมเมนต์ต่อมาครับฉันมีความคิดสร้างระบบอาวุธระยะไกลและติดตั้งไว้บนหลังคา แต่ก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับนะครับว่า พอวางไว้บนหลังคามันก็เล็งไม่ได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ คนไทยไม่พกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตัวเหรอ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่า มีกระเป๋ากันน้ำแล้วก็โทรศัพท์มือถือ คอมเมนต์ต่อไปครับ อยากเปิดร้านซ่อมมือถือที่นี่ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมาพร้อมโพสต์ภาพมือถือพร้อมกับพลาสติกกันมือถือนะครับว่า นั่นคงเป็นธุรกิจที่ไม่ดี คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันจะต้องไปเมืองไทยเพื่อสนุกสนานกับเทศกาลสงกรานต์ปีหน้า คอมเมนต์ต่อไปครับ ศูนย์ความเสียหายต่อคน คอมเมนต์ต่อมาครับ แล้วการสาดน้ำเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพใช่หรือไม่ ถ้าเราสาดใส่ใครก็ได้ เขาจะโกรธเราไหม คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำไมน้ำถึงมีมากมายขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ คุณใช้กลโกงในสนามรบจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ คุณซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ที่ไหน มันน่ารักมากเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ติดตั้งให้ผมสักอันแล้วผมจะล้างรถให้คุณฟรีบนถนนเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมเสนอให้ติดตั้งเป็นปืนฉีดน้ำแบบที่เรือรักษาฝั่งใช้กันเพื่อร่วมเล่นสงกรานต์ครับ คอมเมนต์ต่อมาฮะฉันมีความคิด ฉันอยากจะล้างรถในช่วงนี้เพื่อประหยัดเงิน คอมเมนต์ต่อไปครับ ลูกเป็ดตัวนี้ซนมาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่มีจริยธรรมในการต่อสู้ คอมเมนต์ต่อมาฮะปืนฉีดน้ำบนรถดับเพลิงไม่ได้ยืดหยุ่นและแม่นยำเท่านี้ คอมเมนต์ต่อมาฮะพลังยิงอ่อนไปนิด การป้องกันนั้นยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันจะเอารถบรรทุกปุ๋ยมาเล่นกับพวกคุณ คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่รู้ว่าจะซ่อนตัวอยู่ในรถทำไม คอมเมนต์ต่อมาฮะ หากคุณทำแบบนี้อย่าโทษคนอื่นที่จะดึงประตูรถคุณล่ะ และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ฉันจะไม่พูดถึงเรื่องจริยธรรมในการต่อสู้ ฉันมีความสามารถที่จะเปิดหน้าต่างของคุณ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์คนจีนต่อนวัตกรรมปืนฉีดน้ำหน้ารถในวันสงกรานต์ของไทยนะครับแอบว่าก็ไม่น่ามีลิขสิทธิ์นะครับถ้าชาวจีนอยากจะเอาไปใช้ก็ลองมาศึกษางานที่ไทยดูครับ ถ้ามีเรื่องราวไวรัลเกี่ยวกับประเทศไทยอีกแอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินอยู่บาบาต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีจ้า